กาลิงคโพธิชาดกว่าด้วยพระศรีมหาโพธิ์ พระศาสดาเมื่อเสด็จประทับณพระเชตวันมหาวิหารทรงพระปรารภการบูชามหาโพธิ์ที่พระอานนทเถระกระทำแล้วตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าราชากาลิงโนโคจักกวัตติดังนี้ ความพิสดารว่าพระตถาคตเสด็จหลีกจาริกไปตามชนบทเพื่อประโยชน์จะทรงสงเคราะห์เวไนยสัตว์ชาวกรุงสาวัตถีต่างถือของหอมและดอกไม้เป็นต้นไปยังพระเชตวันไม่ได้ปูชนียสถานอย่างอื่นไปวางไว้ที่ประตูพระคันธกุฎี ด้วยเหตุนั้นเขาก็มีความปราโมทย์กันอย่างยิ่ง ถ้านอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีทราบเหตุนั้นแล้วจึงไปยังสำนักพระอานนทเถระในเวลาที่พระตถาคตเสด็จมาพระเชตวันกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญเมื่อพระตถาคตเสด็จหลีกจาริกไป พระวิหารนี้ไม่มีปัจจัย มนุษย์ทั้งหลายไม่มีสถานที่บูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นขอโอกาสเถิดท่านเจ้าข้าขอท่านจงกราบทูลความเรื่องนี้แด่พระตถาคตแล้วจงรู้ที่ที่ควรบูชาสักแห่งหนึ่ง พระอานนทเถระรับว่าดีละแล้วทูลถามพระตถาคตว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเจดีย์มีกี่อย่างพระศาสดาตรัสตอบว่ามีสามอย่างอานนท์พระอานนทเถระทูลถามว่าสามอย่างอะไรบ้างพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าธาตุเจดีย์ หนึ่งปริโภคเจดีย์หนึ่งอุทเทสิกเจดีย์หนึ่งพระอานนทเถระทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อพระองค์เสด็จจาริกไปข้าพระองค์อาจกระทำเจดีย์ได้หรือ พระศาสดาตรัสว่าอานนท์สำหรับธาตุเจดีย์ไม่อาจทำได้เพราะธาตุเจดีย์นั้นจะมีได้ในการที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วสำหรับอุทเทสิกเจดีย์ก็ไม่มีวัตถุปรากฏเป็นเพียงเนื่องด้วยตถาคตเท่านั้น ต้นมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าอาศัยเป็นที่ตรัสรู้ถึงพระพุทธเจ้าจะยังทรงพระชนอยู่ก็ตาม ปรินิพพานแล้วก็ตามเป็นเจดีย์ได้เหมือนกัน อัฏฐภาค พระอานนท์ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อพระองค์เสด็จหลีกไปพระมหาวิหารเชตวันหมดที่พึ่งอาศัยมนุษย์ทั้งหลายไม่ได้สถานที่เป็นที่บูชาข้าพระองค์จักนำพืชจากต้นมหาโพธิ์มาปลูกที่ประตูพระเชตวันพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าดีแล้วอานนท์เธอจงปลูกเถิดเมื่อเป็นเช่นนั้นในพระเชตวันก็จักเป็นดังตถาคตอยู่เป็นนิจพระอานนท์เถระบอกแก่พระเจ้าโกศล อนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีและนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นต้นให้ขุดหลุมณ ที่เป็นที่ปลูกต้นโพธิที่ประตูพระเชตวันแล้วกล่าวกับพระมหาโมคคัลลานเถระว่าท่านขอรับกระผมจักปลูกต้นโพธิที่ประตูพระเชตวันท่านช่วยนำเอาลูกโพธิสุกจากต้นมหาโพธิ์ให้กระผมทีเถิด พระมหาโมคคัลลานเถระรับว่าดีละแล้วเหาะไปยังโพธิมณฑลเอาจีวรรับลูกโพธิที่หล่นจากขั้วแต่ยังไม่ถึงพื้นดินได้แล้วนำมาถวายพระอานนท์เถระพระอานนท์เถระได้แจ้งความพระเจ้าโกศลเป็นต้นว่า เราจักปลูกต้นโพธิในที่นี้พระเจ้าโกศลให้ราชบุรุษถือเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างเสด็จมาพร้อมด้วยบริวารใหญ่ในเวลาเย็นอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีมหาอุบาสิกาวิสาขาและผู้มีศรัทธาอื่นๆก็ได้ทำเช่นนั้น พระอานนท์เถระตั้งอ่างทองใบใหญ่ไว้ในที่เป็นที่ปลูกต้นโพธิให้เจาะก้นอ่างแล้วให้ลูกโพธิสุกแด่พระเจ้าโกศลทูลว่ามหาบพิตรพระองค์จงปลูกโพธิสุกนี้เถิดพระเจ้าโกศลทรงพระดำริว่า ความเป็นพระราชามิได้ดำรงอยู่ตลอดไป ควรที่เราจะให้อนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีปลูกต้นโพธินี้ทรงดำริดังนี้แล้วได้วางลูกโพธิสุกนั้นไว้ในมือของมหาเศรษฐี อนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีรวบรวมเปลือกตมที่มีกลิ่นหอมแล้วฝังลูกโพธิสุกไว้ในเปลือกตมนั้นพอลูกโพธิพ้นมือมหาเศรษฐีเมื่อชนทั้งปวงกำลังแลดูอยู่ได้ปรากฏลำต้นโพธิประมาณเท่างอนไถสูง50 ศอก แตกกิ่งใหญ่5 กิ่งกิ่งละ50 ศอกคือในทิศทั้งสี่และเบื้องบนต้นโพธินั้นเป็นต้นไม้ใหญ่กว่าต้นไม้ใหญ่ในป่าตั้งขึ้นในทันใดนั่นเองด้วยประการฉะนี้ พระราชารับสั่งให้เอาหม้อทองคำและหม้อเงิน800หม้อ ใส่น้ำหอมเต็มประดับด้วยดอกบัวเขียวสูงขึ้นมา1 ศอกเป็นต้นตั้งเป็นแถวแวดล้อมต้นมหาโพธิ์แล้วรับสั่งให้ทำแท่นสำเร็จด้วยรัตนเจ็ดโปรยปลายผสมทองสร้างกำแพงล้อมรอบทำซุ้มประตูสำเร็จด้วยรัตนเจ็ด เครื่องสักการะได้มีเป็นอันมากพระอานนทเถระเข้าไปเฝ้าพระตถาคตกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงประทับนั่งณโคนต้นโพธิที่ข้าพระองค์ปลูกเข้าสมาบัติที่พระองค์เข้าณโคนต้นมหาโพธิ์ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชนพระศาสดาตรัสว่าพูดอะไรอานนท์เมื่อเรานั่งเข้าสมาบัติที่ได้เข้าแล้วนะมหาโพธิมณฑลประเทศอื่นก็ไม่อาจที่จะทรงอยู่ได้พระอานนทเถระกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชนขอพระองค์จงใช้สอยโคนต้นโพธินั้นด้วยความสุขเกิดแก่สมาบัติโดยกำหนดว่าใกล้ภูมิประเทศนี้เถิดพระศาสดาทรงใช้สอยโคนต้นโพธินั้นด้วยความสุขเกิดแต่สมาบัติตลอดราตรีหนึ่ง พระอานนทเถระถวายพระพรใดพระเจ้าโกศลเป็นต้นให้ทำการฉลองต้นโพธิและต้นโพธิแม้นั้นก็ปรากฏว่าอานนทโพธิเดียวเพราะเป็นต้นไม้ที่พระอานนท์ปลูกไว้ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าท่านพระอานนท์เมื่อตถาคตยังดำรงอยู่ให้ปลูกต้นโพแล้วบูชาอย่างมากมายพระเถระมีคุณมากน่าอัศจรรย์จริง พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยอะไรหนอเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อน อานนท์ก็ได้พามนุษย์ในทวีปใหญ่ทั้งสี่พร้อมด้วยทวีปบริวารให้นำของหอมและดอกไม้เป็นอันมาก ไปกระทำการฉลองต้นโพธิณมหาโพธิมณฑลเหมือนกันดังนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระเจ้ากาลิงคราชเสวยราชสมบัติอยู่ในทันตปุรนคร แคว้นกาลิงคะ พระองค์มีพระราชโอรสสองพระองค์คือมหากาลิงคะองค์หนึ่งจุลกาลิงคะองค์หนึ่งในสององค์นั้นองค์พี่พวกโหรทำนายว่า จักได้ครองราชสมบัติเมื่อพระราชบิดาล่วงลับไปแล้วแต่องค์น้องพวกโหรทำนายว่าจักบวชเป็นฤาษีเที่ยวภิกขาจารแต่โอรสขององค์น้องจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ต่อมาภายหลังเมื่อพระราชบิดาล่วงลับไปพระราชโอรสองค์พี่เป็นพระราชาองค์น้องเป็นอุปราชอุปราชนั้นได้มีมานะขึ้นเพราะบุตรเป็นเหตุว่าได้ยินว่าลูกของเราจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระราชานั้นทรงอดทนอยู่ไม่ได้จึงรับสั่งกะอำมาตย์รับใช้คนหนึ่งว่าเจ้าจงจับเจ้าจุลกาลิงคะอำมาตย์นั้นไปกราบทูลว่าข้าแต่พระกุมารพระราชาประสงค์จะจับพระองค์ขอจงรักษาชีวิตของพระองค์ไว้ อุปราชได้เอาของสามอย่างของพระองค์คือพระราชลัญจกรผ้ากำพลเนื้อละเอียดและพระขรรค์แสดงแก่อำมาตย์รับใช้แล้วตรัสว่าท่านทั้งหลายพึงให้ราชสมบัติแก่บุตรของเราด้วยสัญญานี้แล้วเสด็จเข้าป่า สร้างอาสมในภูมิประเทศที่รื่นรมบวชเป็นฤาษีอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม้ในแคว้นมัทราชพระอัครมเหสีของพระเจ้ามัทราชในสาเขวนครประสูติพระธิดาพวกโหรทำนายพระธิดาว่าพระธิดานี้จักเที่ยวภิกขาจารเลี้ยงชีพแต่พระโอรสของพระนางจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระราชาชาวชมพูทวีปได้สดับเหตุดังนั้นจึงมาล้อมพระนครพร้อมกันพระเจ้ามัทราชทรงดำริว่าถ้าเราให้ธิดานี้แก่พระราชาองค์หนึ่งพระราชาที่เหลือก็จักโกรธเราจักรักษาธิดาของเราไว้จึงพาพระธิดาและพระอัครมเหสี ปลอมพระองค์หนีเข้าป่าสร้างอาสมอยู่ทางเหนืออาสมของกาลิงคกุมารเลี้ยงชีพด้วยมวลพลาหารอยู่ณที่นั้นพระชนกชนนีทรงดำริว่าเราจักรักษาธิดาอยู่ในอาสมแล้วไปหาพลาหารในเวลาที่พระชนกชนนีไป พระธิดาได้เอาดอกไม้ต่างๆมาทำเป็นเสิร์ดดอกไม้แล้ววางไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาจนเกิดเป็นเหมือนขั้นบันไดที่นั้นมีต้นมะม่วงที่งามชอุ่มอยู่ต้นหนึ่งพระธิดาขึ้นเล่นบนต้นมะม่วงแล้วปาเสิร์ดดอกไม้ไป วันหนึ่งเสิร์ดดอกไม้ไปคล้องพระเศียรของกาลิงคกุมารผู้กำลังสงสนานอยู่ในแม่น้ำคงคาพระกาลิงคกุมารแลดูแล้วทรงพระดำริว่าเสิร์ดดอกไม้นี้หญิงคนหนึ่งกระทำแต่ไม่ใช่หญิงแก่ทำเป็นหญิงสาวทำเราจักตรวจตราดูก่อนจึงไปเหนือน้ำคงคาด้วยอำนาจกิเลสได้สดับเสียงของพระธิดาผู้นั่งอยู่บนต้นมะม่วงร้องเพลงด้วยเสียงอันไพเราะจึงเสด็จไปที่โคนต้นไม้ทอดพระเนตรเห็นพระธิดาจึงตรัสถามว่า แม่นางผู้มีภักดิ์อันเจริญท่านเป็นใคร พระธิดาตอบว่าเราเป็นมนุษย์พระกุมารตรัสว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงลงมาพระธิดาตรัสว่านายเราเป็นกษัตริย์ไม่อาจลงไปได้พระกุมารตรัสว่าที่รักฉันเป็นกษัตริย์เหมือนกันท่านจงมาเถิด พระธิดาตรัสว่านายคนมิใช่เป็นกษัตริย์ได้ด้วยเหตุสักว่าถ้อยคำเท่านั้นถ้าท่านเป็นกษัตริย์ขอท่านจงกล่าวมายาของกษัตริย์เถิดชนทั้งสองนั้นต่างกล่าวมายากษัตริย์กันและกัน เมื่อชนทั้งสองอยู่ด้วยความรักใคร่ พระราชธิดาก็ตั้งครรภ์โดยครบ10 เดือนก็ประสูติพระราชโอรสซึ่งสมบูรณ์ด้วยบุญญลักษณะอันอุดมพระชนกชนนีได้ขนานนามว่ากาลิงคะ กาลิงคกุมารนั้นเจริญวัยสำเร็จการศึกษาศิลปวิทยาทุกอย่างในสำนักของพระชนกและพระอัยกาลำดับนั้นพระชนกของกาลิงคกุมารนั้นตรวจดูดวงดาวก็ทราบว่าพี่ชายสวรรคตแล้วจึงบอกบุตรว่าพ่ออย่าอยู่ในป่าเลย พระเจ้ามหากาลิงคะผู้เป็นลุงของพ่อสวรรคตแล้วพ่อจงไปยังทันตปุรนครครองราชสมบัติสืบสันตติวงศ์เถิดแล้วมอบพระธรรมรงผ้ากำพลและพระขันซึ่งพระองค์นำมาให้แล้วตรัสสั่งว่าพ่อในทันตปุรนคร อำมาตย์ผู้ประพฤติประโยชน์ของเรามีอยู่ที่ถนนโน้นพ่อจงเหาะลงไปที่กลางที่นอนในเรือนของเขาแล้วแสดงรัตนะสามประการนี้แล้วบอกความที่เจ้าเป็นโอรสของเราแก่เขาเขาจักช่วยเจ้าให้ได้ครองราชสมบัติ กาลิงคกุมารนั้นกราบลาพระชนกชนนีและอัยกาแล้วเหาะไปด้วยบุญญาฤทธิ์ลงนั่งเหนือที่นอนของอำมาตย์ถูกถามว่าท่านเป็นใครจึงบอกว่าเราเป็นบุตรของจุลกาลิงคะแล้วแสดงรัตนสามนั้นอำมาตย์จึงประกาศแก่ราชบริษัท อำมาตย์และราชบริษัททั้งหลายพร้อมกันประดับประดาพระนครนั้นอภิเษกกาลิงคกุมารให้ครองราชสมบัติ ลำดับนั้นปุโรหิตชื่อว่าพานทวาชะของพระเจ้ากาลิงคะได้กราบทูลจักรพรรดิให้พระเจ้ากาลิงคะทรงทราบพระเจ้ากาลิงคะนั้นทรงบำเพ็ญจักรวรรดินั้นให้บริบูรณ์แล้วครั้นถึงวันอุโบสถ15 ค่ำจักแก้วก็มาจากที่อยู่ของจักแก้วช้างแก้วก็มาจากตระกูลอุโปสถม้าแก้วก็มาจากตระกูลอัศวราชวลาหกแก้วมณีก็มาจากเขาเวปุลละบรรพตนางแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้วก็บังเกิดปรากฏแก่พระเจ้ากาลิงคะนั้น พระเจ้าจักรพรรดิกาลิงคราชทรงครองราชสมบัติตลอดห้องจักรวาล วันหนึ่งมีเสนาแวดล้อมเต็มไปในที่ประมาณ36 โยชน์เสด็จขึ้นทรงช้างเผือกขาวเปรียบด้วยยอดเขาไกรลาสไปสู่สำนักพระชนกชนนี ด้วยสิริวิลาสใหญ่ ฝ่ายช้างพระที่นั่งพระเจ้าจักรพรรดินั้นไม่อาจเหาะข้ามมหาโพธิมณฑลอันเกิดแต่สะดือแผ่นดินอันเป็นชัยมงคลของพระพุทธเจ้าทั้งปวงได้ พระเจ้าจักรพรรดิราชทรงสายไปเนืองเนืองแต่ช้างทรงนั้นก็ไม่อาจที่จะไปได้ พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสพระคาถาที่หนึ่งว่าพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่ากาลิงคะได้ทรงสั่งสอนมนุษย์ทั่วแผ่นดินโดยธรรมได้เสด็จไปสู่ที่ใกล้ต้นโพธิด้วยช้างทรงมีอานุภาพมาก ลำดับนั้นปุโรหิตของพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งตามเสด็จไปด้วยคิดว่าธรรมดาว่าทางอากาศไม่มีเครื่องกั้น เพราะเหตุไรหนอพระราชาจึงไม่อาจจะใส่ช้างไปได้ เราจักตรวจตราดูแล้วลงจากอากาศ ตรวจตราเห็นภูมิภาคอันเป็นมณฑลสะดือแผ่นดินมีชัยบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าทั้งปวง ได้ยินว่าในครั้งนั้นขึ้นชื่อว่าต้นหญ้าแม้สักเท่าหนวดกระต่ายมิได้มีในที่มีประมาณ8 กรีสนั้นเลยมีแต่ทรายอันมีสีเหมือนแผ่นเงินเรี่ยรายอยู่หญ้าเครือเถาไม้ใหญ่โดยรอบที่นั้นมียอดเวียนประทักษิณโพธิมณฑล แล้วตั้งอยู่เฉพาะหน้าโพธิมณฑล ปุโรหิตตรวจดูภูมิภาคแล้วคิดว่าแท้จริงที่นี้เป็นที่ที่กำจัดกิเลสทั้งปวงของพระพุทธเจ้าทั้งปวงแม้ถึงใครใครมีเท้าสักกะเป็นต้นก็ไม่อาจที่จะเหาะข้ามที่นี้ไปได้จึงไปเฝ้าพระเจ้ากาลิงคราช แสดงคุณของพระโพธิมณฑลแล้วกราบทูลพระราชาว่าเสด็จลงเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าพานทวาชปุโรหิตพิจารณาดูภูมิภาคแล้วจึงประคองอัญชลีกราบทูลพระเจ้าจักรพรรดิผู้เป็นบุตรแห่งดาบสชื่อว่ากาลิงคะว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอเชิญพระองค์เสด็จลงเถิดภูมิภาคนี้อันพระพุทธเจ้าผู้เป็นสมณะทรงสรรเสริญแล้วพระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้ตรัสรู้โดยยิ่งมีพระคุณหาประมาณมิได้ย่อมไพโรจน์ณภูมิภาคนี้ หญ้าและเครือเถาทั้งหลายในภูมิภาคส่วนนี้ม้วนเวียนโดยรอบทักษณาวัดภูมิภาคส่วนนี้เป็นที่ไม่หวั่นไหวแห่งแผ่นดินข้าแต่มหาราชเจ้าข้าพระองค์สดับมาอย่างนี้ภูมิภาคส่วนนี้เป็นมณฑลแห่งแผ่นดิน อันทรงไว้ซึ่งภูตทั้งปวงมีสาครเป็นขอบเขตขอเชิญพระองค์เสด็จลงแล้วกระทำการนอบน้อมเถิดพระเจ้าข้าช้างกุญชรเชือกประเสริฐเกิดในตระกูลอุโปสถย่อมไม่เข้าไปใกล้ประเทศเลยด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ ช้างเชือกประเสริฐเป็นช้างเกิดในตระกูลอุโบสถโดยแท้ ถึงกระนั้นก็ไม่อาจจะเข้าไปใกล้ประเทศมีประมาณเท่านี้ได้ถ้าพระองค์ยังทรงสงสัยอยู่ก็จงทรงใส่ช้างพระที่นั่งไปเถิด พระเจ้ากาลิงคะทรงสดับคำนั้นแล้วจึงทรงใคร่ครวญถ้อยคำของปุโรหิตผู้ชำนาญการพยากรณ์ว่าเราจักรู้ถ้อยคำของปุโรหิตนี้ว่าจริงหรือไม่จริงอย่างนี้แล้วทรงใส่พระที่นั่งไปฝ่ายช้างพระที่นั่ง ถูกพระราชาไสไปแล้วก็เปล่งเสียงดุจนกกระเรียนแล้วถอยหลังทรุดคุกลงดังอดทนภาระหนักไม่ได้ ฉะนั้นช้างพระที่นั่งนั้นเมื่อถูกพระเจ้าจักรพรรดิทิ่มแทงอยู่บ่อยๆไม่อาจจะอดกลั้นทุกขเวทนาได้ทำกาละแล้ว ส่วนพระเจ้ากาลิงคะเมื่อไม่ทราบว่าช้างทรงถึงแก่ความตาย จึงคงประทับอยู่ณที่นั้นปุโรหิตพานทวาชชาวกาลิงคะจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าช้างพระที่นั่งของพระองค์สิ้นชีวิตแล้ว ขอพระองค์ทรงก้าวไปสู่ช้างเชือกอื่นเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสพระคาถาที่10ว่าปุโรหิตพานทวาชกาลิงครัตรู้ว่าช้างพระที่นั่งสิ้นอายุแล้วจึงรีบกราบทูลพระเจ้ากาลิงคะว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอเชิญเสด็จไปทรงช้างพระที่นั่งเชือกอื่นเถิดช่างพระที่นั่งเชือกนี้สิ้นอายุแล้วพระเจ้าข้า ด้วยกำลังพระฤทธิ์ของพระเจ้ากาลิงคะช้างเชือกประเสริฐอื่นก็มาจากตระกูลอุโบสถแล้วน้อมหลังเข้าไปใกล้พระเจ้ากาลิงคะพระเจ้ากาลิงคะเสด็จประทับนั่งบนหลังของช้างเชือกนั้นขณะนั้น ช้างเชือกที่ตายก็ล้มลงไปบนพื้นดิน พระศาสดาเมื่อจะประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสพระคาถาอีกว่าพระเจ้ากาลิงคะทรงสดับคำนั้นแล้วจึงรีบเสด็จไปทรงช้างพระที่นั่งเชือกใหม่เมื่อพระราชาเสด็จก้าวไปพ้นแล้วช้างพระที่นั่งที่ตายแล้วก็ล้มลงนะ พื้นดินที่นั่นเองถ้อยคำของปุโรหิตผู้ชำนาญการพยากรณ์เป็นอย่างใดช้างพระที่นั่งเป็นอย่างนั้น อัฏฐภาค ลำดับนั้นพระเจ้ากาลิงคราชจึงเสด็จลงจากอากาศแล้วทอดพระเนตรดูโพธิมณฑลเห็นปาฏิหาริย์เมื่อจะทรงสรรเสริญปุโรหิตพานทวาชะจึงตรัสว่าพระเจ้ากาลิงคะได้ตรัสกับพราหมณ์พานทวาชะชาวกาลิงครัฐอย่างนี้ว่า ท่านเป็นสัมพุทธะรู้เหตุทั้งปวงโดยแท้พราหมณ์ปุโรหิตมิได้รับคำสรรเสริญนั้นตั้งตนไว้ในฐานะอันต่ำแล้วเข้าใกล้สรรเสริญพระพุทธคุณเท่านั้น พระศาสดาเมื่อทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่ากาลิงคพราหมณ์เมื่อไม่รับคำสรรเสริญนั้นจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชาข้าพระองค์เป็นผู้ชำนาญการพยากรณ์ชื่อว่าพุทธะ ผู้รู้เหตุทั้งปวงก็จริง ข้าแต่พระมหาราชเจ้าก็พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้เหตุทั้งปวงเป็นผู้รู้ธรรมทั้งปวงความที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงทราบและทรงรู้แจ้งเหตุทั้งปวงต่างด้วยอดีตเหตุเป็นต้น คือพระพุทธเจ้าเหล่านั้นย่อมรู้เห็นทั้งปวงด้วยพระสัพพัญญุตญาณโดยลักษณะส่วนข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้สามารถในอาคมนิกายเป็นที่มารู้ด้วยกำลังศิลปะเท่านั้นและรู้เพียงเอกเทศเดียวเท่านั้น ส่วนพระพุทธเจ้าทั้งหลายรู้เหตุทั้งปวงแล พระเจ้ากาลิงคะได้สดับพุทธคุณแล้วเกิดโสมนัสจึงให้ชนผู้อยู่ในสกลจักรวาลนำของหอมและมาลาเป็นอันมาก มากระทำการบูชาพระมหาโพธิมณฑลสิ้น7 วัน พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงได้ตรัสคาถาสองคาถาว่าพระเจ้ากาลิงคะทรงนำเอามาลาและเครื่องลูบไล้พร้อมด้วยดนตรีต่างๆไปบูชาพระมหาโพธิ์แล้วรับสั่งให้กระทำกำแพงแวดล้อมไว้รับสั่งให้เก็บดอกไม้ ประมาณ 60,000 เล่มเกวียนมาบูชาโพธิมณฑลอันเป็นอนุตตริยะแล้วเสด็จกลับ พระเจ้ากาลิงคะครั้นทรงทำการบูชาพระมหาโพธิ์อย่างนี้แล้วเสด็จไปหาพระชนกชนนีมาสู่เมืองทันตปุระแล้วบำเพ็ญกุศลทั้งหลายมีทานเป็นต้นสิ้นพระชนแล้วบังเกิดในดาวดึงสพิภพ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงตรัสว่าอานนท์ได้ทำการบูชาโพธิมณฑลในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนอานนท์ก็ได้กระทำการบูชาโพธิมณฑลแล้วเหมือนกันแล้วตรัสประชุมชาดกว่า พระเจ้ากาลิงคะในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนปุโรหิตชื่อว่าพานทวาชชาวกาลิงคะคือเราตถาคตแลอรรถกถากาลิงคโพธิชาดกว่าด้วยพระศรีมหาโพธิ์จบขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่างหาที่สุดมิได้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีกาลเทิน